มาพี่น้อง โบสิเบิ่งหิมะ หิมะตกมื้อนี้พี่น้อง ตกแบบแฮง พี่น้องสิเห็นขาวๆ พุ้น เบิ่งเด้อ พี่น้องเห็นบ่ อ๋อ หนาว หนาว มันเย็นพี่น้อง เออ พี่น้องเห็นบ่ ขาวๆ ข้างหลังนี่ โอ้ ตกแต่โทรศัพท์ฉันแล้ว <laughs> พี่น้องเห็นบ่ พุ้น ตกดีคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งบนภูเขาพี่น้อง ขาวอักลากเลย พี่น้องขออนุญาตปิดหน้าเลยเด้อ เพราะว่ามันเย็นแฮง อากาศหนาว มื้อนี้ลบรูอันหนาวสุด 20 องศาพี่น้องมื้อนี้ โบก็เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง ขออนุญาตปิดหน้าปิดตา เพราะว่าเย็นสุดๆ เลยจ้า นี่ อุ้ย แขนก็ปวดไป พี่น้องเอ้ย มือแข็ง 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 มันหนาวแฮงพี่น้อง มือโบแข็งเลย ปวดแขน โอ้ย พี่น้องเบิ่ง เบิ่งข้างหลังโบติพุ้น
พื้นนั่นเป็นแต่น้ำแข็งทั้งนั้น น้ำมันไหลมา เดินนะ เดินระวังอ่ะ
ตรงไหน แล้วไปดูน้ำหรือยัง
สายแข็งทั้งเส้น
มันมีน้ำไหลไหม
บอ เขาบอกว่ามันเป็นน้ำแข็งทั้งเส้นแล้ว